พระพุทธเจ้าเจริญสมาธิเนี่ยพระองค์ใช้กรรมฐานอะไรจึงทำให้แข็งแรงทางสมาธิจนสามารถเข้าถึงฌานที่4ได้และจนสามารถไปถึงอรูปฌานขั้นที่8ได้ด้วยรู้ไหม ท่านใช้อะไรเป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้จิตเข้าถึงความเป็นสมาธิได้ อานาปานสติ ตลอด6ปีพระพุทธเจ้ากระทำในเรื่องสงบด้วยอาศัยกรรมฐานคืออานาปานสติ เป็นหลักเหมือนพระเจ้าบอกกับสาวกว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ จนถึงช่วงเวลาแห่งการตรัสรู้และแม้ภายหลังจากตรัสรู้แล้ว เราก็อยู่ด้วยวิหารธรรมส่วนมากคืออานาปานสติภาวนาเห็นไหมอันนี้คือข้อที่ท่านพูดถึงอานาปานสติว่า ก่อนการตรัสรู้หรือแม้ขณะแห่งการจะตรัสรู้นั้นเนี่ยท่านก็มีวิหารธรรมคืออานาปานสติภาวนา เท่ากับว่าพระพุทธเจ้า ทำสมาธิจนสมบูรณ์เลยตลอดเวลา6ปีนั้นน่ะท่านใช้กรรมฐานคืออานาปานสติภาวนา แล้วอานาปานสติของพระพุทธองค์ตลอด6ปีนั้นน่ะโยมว่าท่านช่ำชองไหม ช่ำชองนะ ชำนาญไหม ชำนาญนะ คิดว่าเราจะเกินพระองค์ได้ง่ายไหมชำนาญกว่าคงยากนะ แต่ตลอด6ปีที่อยู่กับอานาปานสติมานั้นน่ะ ท่านเจริญวิปัสสนาหรือยัง เจริญหรือยัง ยังคิดสึกได้ไหม ได้ เท่ากับอานาปานสติที่ท่านกระทำมา6ปี ผลจากอานาที่ท่านช่ำชองจนเราคิดว่าถ้าเราจะอานาเนี่ยไม่มีทางเจริญอานาได้ช่ำชองกว่าพระพุทธเจ้าหรอกเนี่ย พระเจ้าช่ำชองอานาปานสติมาเป็นเวลา6ปี ก่อนถึงวันจะตรัสรู้เนี่ยท่านไม่เคยเจริญวิปัสสนามาก่อนเลยแต่เจริญอานาปานสติมาหรือยัง เจริญมาหรือยัง มาแล้ว แล้วเจริญมาแล้ว แต่เมื่อสติปัฏฐานสี่ยังไม่ได้กระทำเนี่ย วิปัสสนา มาหรือยัง ยัง เท่ากับว่า6ปีที่พระองค์ เจริญอานาปานสติมาเนี่ยพระองค์ได้เจริญวิปัสสนาไหม ได้เจริญไหม ไม่ได้เจริญนะแน่ใจนะ <laughs> ไม่ได้เจริญ เมื่อไม่ได้เจริญ และยังสึกได้ด้วยเนี่ยอานาปานสติจะเป็นวิปัสสนาได้ไหม ไม่ได้นะ แน่ใจนะ แต่อานาปานสติของพระองค์เนี่ยทำให้พระองค์สมบูรณ์ด้วยสมาธิได้ไหม ได้นะได้นะ แต่พอจะเป็นเรื่องวิปัสสนาเข้าไปจริงๆท่านเอาอานาปานสติเป็นกรรมฐานแล้วพาตัวเองเข้าถึงฌานที่สี่ พอถึงฌานที่สี่ด้วยอานาปานสติภาวนาแล้วเนี่ยท่านก็ออกจากฌาน คำว่าออกจากฌานก็คือทิ้งการดำรงจิต อยู่ในการกระทำของฌานเลิกทำฌานคำว่าออกจากฌานคือเลิกประคองเลิกกระทำ เลิกอย่างเช่นโยมเข้าสมาธิ แล้วโยมออกจากสมาธิคือใช้ทำสมาธิอีกไหม ทำไหม ไม่ได้ทำแต่พอออกแล้วสมาธิยังอยู่ไหม อยู่นะถ้าสมาธิลึกๆจริงๆเนี่ย ถ้าโยมเข้าถึงสมาธิที่ลึก พอออกแล้วคือเลิกทำ พอเลิกทำแล้วความนิ่งยังอยู่ไหม ความสงบยังอยู่ความนิ่งยังอยู่ความเย็นความใสความอิ่มความเต็มยังอยู่ณที่ตรงนั้น ท่านออกจากฌานแล้วและไม่ได้ทำสมาธิอีกแล้วไม่ได้ประคองจิตอยู่กับฌานอีกแล้วเลิกสนใจเรื่องฌานเลยแต่พอออกมาแล้วสมาธิยังเต็มเปี่ยมอยู่ไหม พอเพียงเต็มเปี่ยมจิตบริสุทธิ์อ่อนโยน แล้วท่านใช้จิตอย่างนั้นไปทำการ ตามหาสิ่งที่พระองค์อยากรู้ ไปตามหาสิ่งที่อยากรู้เนี่ยท่านจะกลับไปดูลมอีกไหม ไปไหม ไม่กลับแต่ไปดูอะไร กายเวทนาจิตธรรม ไปตามหานั้น ทิ้งอาณาไปตั้งแต่ออกจากฌานแล้ว วิปัสสนาไม่เกี่ยวกับอานาปานสติเลยเพราะทิ้งไปตั้งแต่ออกจากฌานสี่แล้วนะ แต่พอมาถึงคำว่าวิปัสสนา ท่านไม่ได้ให้ไปดูลมท่านให้ไปดูอะไรกายเวทนาจิตธรรมสี่ตัวนี้ นี่คือเริ่มคำว่าวิปัสสนาหรือ สติปัฏฐานสี่มาเริ่มตรงนี้ ก่อนที่จะมา กระทำต่อกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย อานาปานสติ ท่านทำมาก่อนหรือยัง ทำมาแล้ว และ ถ้าวันนั้นไม่ศึกษากายเวทนาจิตธรรมขึ้นมาเนี่ย วิปัสสนาเกิดไหม ไม่เกิดแต่อานามีไหม มี ถ้ากับอานาปานสติของพระพุทธเจ้าที่ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของสมถะนะ ไม่ใช่วิปัสสนาถ้าหากว่ามีการ ศึกษาจากระบบการเล่าเรียน โดยแบ่ง กรรมฐาน เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มขึ้นมาเนี่ยอรรถกถาจารย์หรือเถราจารย์แต่โบราณมาเนี่ย ก็จัด อานาปานสติว่าเป็นหนึ่งในกรรมฐาน40กองนะ สมถะ40กองไม่ได้เรียกเขาว่าวิปัสสนานะ นั้นสมถะก็คือระบบปฏิบัติที่จะทำให้ได้มาซึ่งความสงบ และหนึ่งในกรรมฐาน40กองที่เป็นสมถะวิธีเท่านั้นไม่ใช่วิปัสสนาคืออานาปานสติอันนี้คือจัดไว้เลยว่านี่คือสมถะ สมถะมี40กองอันนี้คือปราชญ์เขาเรียงไว้จัดเรียงไว้ให้เลย หนึ่งในนั้นคืออานาปานสติถูกเรียกว่าเป็นสมถะนะ แต่ทุกวันนี้โยมไปเอาอานามาเป็นวิปัสสนาเต็มไปหมดเลยนะให้เข้าใจที่มาก่อนเลยว่า ระบบปฏิบัติเพื่อจะได้มาซึ่งความดับทุกข์คือต้องทำให้มรรคทั้ง8มีขึ้นทุกตัวและสมบูรณ์ทุกตัว วิธีเดียวเท่านั้น